ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU9 กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วยฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU9 แล้วด้วย MU9 แล้วแวะไปดูช่องไอ_สารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะไปต่อ
เดี๋ยวนะคะพูดอีกสักรอบอย่าเพิ่ง
ยังยัง
อ่าอ่า
อย่าเพิ่ง
ยังยัง
เปิดคลิปหน่อย เปิดคลิปหน่อย
ค่ะ
เตะเบาเลย
ค่ะเมื่อกี้นะคะ ที่หลังจากให้บ้านยายกลมบ้านยายอุ่นแล้วก็บ้านทวดเข้มเนาะค่ะ แล้วก็มี FC จากอุบลเนาะค่ะเพิ่นเห็นพี่เป้แล้วก็
เอ็ม
เอ็ม
MU9 ครับจ่าเอ็มครับจ่าเอ็ม
เอ็มยูนายค่ะจ่าเอ็มเนาะค่ะ
ใจเอ็มค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะบ่าวสมแบ้เนาะค่ะกำลังมอบสินน้ำใจบ่แม่นสินน้ำใจไหมเป็นสะพานบุญเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะเป็นสะพานบุญ
ค่ะ อันให้กับยายอุ่นอยู่นะคะเพิ่นมาเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลย แวะฝากเงินอีกหนึ่งพันบาทให้กับทวดเข้มเนาะค่ะไปเขากลับไปบ้านทวดเข้มอีกรอบค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ คุณแม่ คุณแม่ได้ ค่ะนี่
ว่าต้องแทบกันนี่ห้องมือ
นั่นแล้ว
กันอยู่นี่แล้ว
เขาถ่ายเอากันนี่
โอ้ฝนมา
ไม่เป็นไรฝนแค่นี้
ถือเงินอยู่เบิดมือเต็มกระเป๋าหนึ่งมือ
มันย้ายลงมานอนหรอบ่
มาเดี๋ยวบ่เนาะมาใหม่อีกเลยได้ยายเอ้ยรอบสอง
ยังยังยัง
เอาอีก
มาอีกอะได้บ่ให้ได้หนีซ้ำอย่างนี้นะ
เอาอีกจังไรเตรียมเดียวกินแล้ว
นี่แล้วค่ะโอ้พอดีเพิ่นเตรียมแนวกินเนาะมื้อนี้นะคะ
อ่าเนี่ยกินที่เอฟซีมาเฮ้อนั่นละ
เออ
อ่ะไม่เป็นไรเอา
กำลังสิเมื่อบักยาน
เอาเอาเอา
เอาเห็นช็อตเลย เอาเห็นเลย
อ่า
ครับ ครับ
เอาเห็น เอาเห็นช็อตไก่ย่าง
บ่เป็นหยังดอกปูบ่ต้องใส่ก็ได้
ถ้าพ่อมาใส่ก็ได้เรา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปูยังบ่ต้องใส่ก็ได้เนาะค่ะ
ขออนุญาตเด้อครับ
ได้ครับพี่เดินเลยครับ
จ้า
โอ้มาหาพระเท้าบอก
จ้าเอฟซีฟ้า
จ้ามาหาพ่อเฒ่าอีกนะคะ
โอ้
ครับอย่าไป
อ่ะไม่ต้องเชื่อก็ได้ล่ะ
บ่ต้องใส่ก็ได้ดอกปู
จ้าไม่ต้องเซอร์ดอกจ้า
เออมันต้องเสื้อพวก
เออบ่ต้องใส่ดอกเออ
เออน้อยเนี่ย
เข้าไปเดียวกัน
ให้มันสบายสบายอ่ะนะ
เด้อ
ว่าละ
โอ้ท่านก็ไม่เชื่อ
อ่าจ้า
มันนั่นไม่ทื่อนี่
เลยนะ
จ้า
พอดียุบมือดิ
เสื้อ เสื้อเสื้อเนี่ยเข้าไปคาเดียวมองเดียว
ไปได้ปะ
เอาฝน
ลูกหลานเพื่อนกันมาเยี่ยมมาจากกรุงเทพนะคะก็ได้มาแวะมาเยี่ยมเยียนปู่กับยาอีกนะคะมาอีกรอบ
อ่าเอาแล้วนะ
นะครับ
สองได้ปู่เอ้ย
จ้ะมาอีกรอบสองค่ะเป็นปากเออ
จ้ะ นี่นะคะ จากอุบลค่ะวันนี้ FC จากอุบลค่ะ
เอา จากอุบลเด้อ
เอานี่
ดีบ่
เออ เอา
โอ้เบิ่งเออคักแท้เนาะ เออ
เพิ่นพรเพิ่นบานีนามาจากอุบล
ครับ เออยีเบ้เขาก็ได้
เบ้เว้าเลยเบ้
ยีเบ้เอาเลย
อ่า
เพื่อจะดีแห้งกับเจ็บไม่ได้กับใครจะมีเพิ่นมันให้มีให้หลับให้รวยให้ดีแห้ง
ได
ตอนนี้
้
กับเจ็บก็ได้
เราเฮิน
เลย
กับใครจะมี
เราได้ยินแล้วก็เฮินน้ำลาย
ถ้าหางมีปัญญาได้พึ่งพาใส่เด้อลูกหลานก็
น่า ลูกเรา เขาจะดีแน่ไหน
มาพระเต็มที่มาเฮ้อะแหละถ้าเพิ่นมันเพิ่นยืนได้เพิ่นผู้ฝากมาเฮ้อะกะเพิ่นอยู่ดีมีแห้งกับเจ็บเพิ่นใครกับใครเยอะเพิ่นมีแล้วตอนนี้คำชื่อคำเจริญอายุมันยืนมันยืน
เออมันเนื่อยเออ ไปทางน้ำมือรู้ตัวเธอ ไปทางหลงเลยตัวเองกลาง ไปกลางบ้านเลยตัวเองน้ำนอนรับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบบตัวเมื่อได้แก้วไม่ได้โชด
ได้คิดยอยบัตรนะ
โชดหายมาพาน
แต่บัตรเป้าปิด
มาไหนมาเบียดเด้อเออไม่เดือสุข
มันจะลูกทำ
ความสุขความเจริญอายุยืนร้อยเอ็ดพันภาษาบุญเด้อมัน
โอ้โห
สา
สา
ธุเด้อปู่
ธุโอ้ยได้
โอ้กินข้าวแซ่บๆเด้อปู่เด้อกินปลาหลายๆเด้อปู่
ว่ามาเพื่อ
กินปลา
เด้
พวกเที่ยง
ละลาย
อเออ
ครับให้
ใกล้ละลาย
กินเด้อ
ป้อนครับ
เด้อ
ตอนนี้กำลังจะ
หลาย
กินให้เพิ่
เออ
กินข้าว
นเด้อ
เพื่อนนะ
เพิ่นอุตส่าห์เอามาให้ปู่เลยได้
จะกิน ได้กินที่ FC ส่งมาให้แล้วครับ
อ่า
กำลังจะแกะกินนะ
อ่า
อ่าขอบคุณ
ครับตอนนี้
กำลังจะกิน
อยู่ที่เลอ
หลายๆเนาะค่ะ
ข้าวเลย
ที่เจ้าอยู่ที่เลอ
ค่อยอยู่คำตะกร้านี่เอง
คำตะกร้าบอก
ค่ะสกุลมาแล้วค่ะ อันนี้ซื้อ
หนูอยู่ธาตุพนม
คุณได้ครับ
ผมร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด
ค่ะ อยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
อันนี้ผู้บ่าวร้อยเอ็ด
เออหัวจักเยอะอันนี้
พี่เป้ครับ
เอ้ยมาดู
น่ะ
มาบ้าน
พี่เป้โกอีผมกลางแล้วก็จ่าเอ็มครับ
ค่ะ
ครับ
ค่อยระวังละมีชื่อ
มวย
เออ
บ่จื้อเนาะบ่
ชื่ออันวันเห็นอันนี้บ่แม่นอยู่บ่
จ้า อันนี้แหละ
เออ
มีนี่กับนี่แหละที่มาดูดูๆน่ะ
เออนี่เลยเหรอ
มาเกือบซุมือนะมา
ชื่อว่าเขาเรื่องก็ลืมมีอะไร
จ้า จ้า
อันนี้เอ็มบอกค่ะ
จ้าหนู
เอ็ม
อันนี้เอ็ม
ใช่เอ็ม
ครับ
หนูนี่เป้
อ่า
จ้า
เออ
ผม
จ้า
จ้าจ้า
นี่แบ้นี่
สมแบ้จ้า
ผมนี่แบ้
สมแบ้อันเนี้ย
สมแบ้ครับเนี่ยสมแบ้ครับ
เออ สวัสดีครับ
อันบัตรอันอันไง
นุ่มนิ่มจังค่ะ
เงินไปยังอะน่ะฮู้อยู่บ่หันบ่ฮู้นี่เอาคืนนะ
เงิน เงินใบยังอันนั้นเอาเฮอ
ให้น่ะ
ฮะ
ฮะ
มีได้ยิน
ฮะ
เฮ้ล่ะ
โอ้
เฮ้ล่ะ
ฮะเฮียแหละ
เงินเฮ้ล่ะ
วัดแล้ว
ลงมองไว้ล่ะ
เฮ้ย.